ลงรูปอาจจะเป็นที่เราไปเที่ยวทะเลไปกับแก๊งเพื่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นทริปจริงๆแล้วเป็น คือเป็นทริป เขาเรียกว่าbelated birthday เหมือนแบบว่าเรา
พักผ่อน
ไม่ใช่ค่ะคือวันเกิดไอซ์14 กุมภาทีนี้14กุมภาเพื่อนทุกคนมีแฟนหมดเลย
อ่าใช่ อ่า
เราชวนใครก็ไม่มีใครไปกับเราเลยก็เลยเลื่อนมาเป็น14มีนาแทนค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมเราชวนคนที่มีแฟนไปหมดเลยพี่ไอ
อ้าวก็เขามีกันหมดแล้วอ่ะเออเราก็เป็นเพื่อนสนิทกันด้วยก็เลยชวนไม่กี่คนค่ะเพราะว่าจริงๆเรือมันลงได้แค่8คนเท่านั้นเอง
ไม่เหงาเหรอคะ
ไม่เหงา
แบบว่าเห็นเพื่อนๆไปกับเป็นคู่อะไรแบบเนี้ย
มีคู่กันหมดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหงาค่ะไม่เหงาน้ำชาก็ไม่ได้พาแฟนมา
<laughs>
ค่ะ
เออ จริงๆมันสะเทือนใจมากกับวันเกิดของเรา14กุมภาแต่ทุกคนเป็นวันแห่งความรักไปชีวิตไปแล้ว
ค่ะ อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิพี่ทำให้หนูคิดเลย
เออ เออเออจริงๆจริงๆมันมีผลต่อทุกปีสำหรับเรานะ
มีผลไหมเหรอคะก็ไม่ได้ถึงกับมีผลแต่แค่รู้สึกว่าเสีย คือ เขาเรียกว่าขาดทุนนะพี่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าหนูได้ของขวัญชิ้นเดียว
เครียดเลย เออเออเออ เออเออ
คือ14กุมภาเนี่ยมันเป็นวันวาเลนไทน์ถูกไหมคะคือจะได้ช่อดอกไม้หรือไม่ก็ช็อกโกแลตซึ่งหนูว่าหนูไม่คุ้มเลยอ่ะเพราะว่า วันเกิดก็คือวันเกิดเนาะวันวาเลนไทน์ก็คือวันวาเลนไทน์ของมันก็ต้องน่าจะแยกกันอะไรอย่างเงี้ยหนูแค่รู้สึกว่ามันไม่คุ้มเฉยๆ
เออ
แต่ดูเหมือนเราก็แอบเศร้าอยู่เนาะแบบวันวาเลนไทน์จะได้แบบ
ค่ะ ไม่เศร้าไม่เศร้าแต่ว่าแบบรู้สึกว่าแบบเพื่อนทุกคนแค่ไปเดทกับแฟนเนาะเราต้องเข้าใจก่อนว่าเพื่อนเลือกแฟนแค่นั้นเอง
ไม่ได้น้อยใจเพื่อนใช่ไหมคะ
เออ
ไม่น้อยใจไม่น้อยใจเข้าใจแหละเป็นเราเราก็เลือกแฟนถ้าเรามี
เออจะถามพอดีเลยเพราะเราก็เลือกแฟนด้วย
ใช่ ใช่ใช่ตอบตรงๆใช่ค่ะ
เออ ถ้าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าปีไหนเราไม่มีแฟนเราจัดการกับมันยังไงเพราะมันเป็นทั้งวันเกิดและวาเลนไทน์ด้วย
ก็กินข้าวกับที่บ้านนี่แหละค่ะเพราะว่าเพื่อนก็จะไปกับแฟนหรือบางคนถ้าเกิดว่าไม่มีแฟนก็จะอยู่กับไอซ์
เออเออมันเลย
นะคะใช่
ช่วง
ต้องทำให้จัดก่อนกับจัดทีหลังใช่ไหมวันเกิด
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็อาจจะมีวันเดียวกันเซอร์ไพรส์แล้วแต่เพื่อนเลย ก็มีบ้างเหมือนกัน
อืมอืม
เพื่อนเรามีแนะนำให้บ้างไหมพี่ไอ มีแนะนำ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยก็โสดนะคะตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอคะ
เออไม่มีคนคุย
ก็ช่วยเปิดวาร์ปให้หน่อยก็ได้ช่วงนี้ โสดมากโสดมากจริง
ขอสเปคแบบตรงๆแบบพี่ไอเลยแบบผู้ชายที่จะเข้ามาต้องยังไงพี่ไอ
ๆอุ้ยเดินตรงๆมาได้ก็พอละพี่เดินตรงๆมาหาหนูก็พอละไม่ต้องคือ
หรือว่าเขาไม่กล้า
รู้สึกอายุเริ่มเยอะแล้วค่ะคือไม่มีสเปคแล้วค่ะ
ไม่ติดว่าเป็นในนอกวงการไหมคะ
ไม่ติดอะค่ะไม่ติดมานะคะ
แสดงว่าพออายุเริ่มเยอะขึ้นเราเริ่มคิดถึงเรื่องการมีลูกแล้วเหรอพี่ไอ
ยังไม่คิดถึงเรื่องการมีลูกแต่ว่า เรา โตขึ้นเฉยๆเรียกว่าเรามีประสบการณ์ในการทำงานการใช้ชีวิตเยอะขึ้นแค่นั้นเองค่ะอืม
เรากลัวว่ามันจะมากไปกว่านี้แล้วแบบคนผู้ชายดีๆจะไม่เข้ามา
มัน กดดันมะ
กดดันไหมหมายถึงว่าอะไรคะ
ไม่ถึงกดดันว่าการที่จะต้องมีแฟนเพราะว่าพอมีแฟนก็ต้องคบกันไปอีกก็ต้องมีระยะเวลาเพิ่มไปอีก
อ๋อไม่กดดันไอ้ว่าสมัยนี้คือผู้หญิงหลายๆคนก็ทำงานกันเยอะอะค่ะแล้วก็ ไม่มีใครสามารถจะกำหนดเวลาในการแต่งงานได้ว่าเอ้ยฉันจะต้องแต่งงานอายุเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นเรื่องของอนาคตและมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนาะ
อืม
ไอ้ว่ามันก็น่าจะอย่างนั้นนะคะคือ
หลายคนเลยแปลกใจว่าเราเป็นไอซ์ปรีชญาเป็นนางเอกทำไมถึงไม่มีคนเข้ามาจีบ มีหรือว่าเรา
ถามว่ามีไหมมีค่ะแต่ว่า อย่างที่บอกว่าเราสนุกกับการทำงานอยู่แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรายังสนุกกับการทำงานแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้อง รีบก็ได้ค่ะอืม
พี่ไอคิดภาพแต่งงานไหมว่าแบบกำหนดอายุให้ตัวเองเราเองไหมว่าแบบเท่าไหร่ดี
ไม่กำหนดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตอย่างถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่ใช่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอาจจะแต่งเลยก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่เจอคนที่ใช่ก็ยังก่อนก็ได้ค่ะ
แสดงว่าเรารอ
ก็ยังค่ะก็ยังก็เป็นเพื่อนกันก่อนใช่
แสดงว่านะวันนี้มันค่อนข้างที่จะเลือก เยอะเลือกเยอะขึ้นกว่าเดิมป่ะ
ไม่เลือกเยอะแล้ว
หมายถึงว่าเลือกที่แบบว่าจะคบเลือกปุ๊บแล้วจะคบยาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ขนาดนั้นมะ
คือ ไม่คิดว่าขนาดนั้นคิดว่าคนที่ใช่ก็คือเขาก็จะมาในจังหวะที่ใช่สำหรับเราถ้าเราคุยกันแล้วแล้วรู้สึกว่า มันคลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าก็คบได้แต่ว่าถ้าเรายังรู้สึกว่าเรายังสนุกกับการทำงานเรายังไม่เจอคนที่ใช่ทันทีอย่างเงี้ยไอ้ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะ
แสดงว่าการแต่งงานเรา40ก็ยังไม่สายเนาะ
โอ้โห
40ก็ยังไม่สายจริงๆอายุเท่าไหร่ก็ยังไม่สายจริงๆนะทุกอายุทุกวัยมีความรักได้หมดอะค่ะ ใช่
คนที่ใช่สำหรับเราต้องเป็นแบบไหน
ตอบไม่ได้เลยเพราะว่าอย่างคนที่ใช่เราจะรู้สึกเองอะว่าอันนี้คนนี้ใช่แต่ถ้าแบบเรารู้สึก เราคุยไม่รู้เรื่องหรือว่าบางทีมันยังไม่คลิกในหลายๆอย่างอะไรเงี้ยอาจจะยังก็เราจะรู้สึกเองค่ะว่าคนที่ใช่มันจะรู้สึกเองเนาะคือว่า
พี่ไอ้เขาถามเรื่องคดีนิดนึง
พี่ไออัปเดต ที่
แฟนคลับ
Facebook อะค่ะ
ค่ะ
ที่แฟนคลับเอาชื่อเราไปปลอมแปลงตอนนี้มันไปถึงขั้นไหนแล้วยังไง
ตอนนี้
อ๋อ น่าจะถึงศาลแล้วก็ ไม่รู้ว่าเขาดำเนินคดีกันไปถึงไหนเพราะว่าไอไม่ได้ติดตามเลยเพราะว่าไอก็เป็นเหมือนกับผู้ที่ถูกแอบอ้างเหมือนกันก็เป็นผู้เสียหายอีกคนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเรื่องของทางเจ้าตัวที่เขาโดน โดนโกงไปเนี่ยก็คือเขาน่าจะจัดการแล้วค่ะ
ก็หลังจากวันนั้นที่เราแจ้งความไปมันเป็นข่าวแล้วเขายังทำอีกไหมหรือว่ามีคนแอบอ้างอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
แล้วยังมีคนมาบ่อยไหมว่าเออเขายังมีคนไปหลอกเอาชื่อเราไปแอบอ้างอีกไหม
ไม่มีนะคะตอนนี้ยังไม่มีนะคะค่ะ
ช่วงนี้เหมือนแบบว่าพวกดารานักแสดงจะโดนถูกแฮ็กเฟซบุ๊กแฮ็กไอจีเยอะมากพี่ไอโดน
ค่ะ
เพิ่มบ้างไหม
ไอซ์ยังไม่โดนค่ะไอซ์ยังไม่โดนนะ ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ